เอาละครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่การทดสอบเจ้า ZOTAC Gaming RTX 3070 Ti บนจอ Full HD 165 Hz ตัวนี้นะครับผม สเปคที่ผมใช้ข้างจอนะครับถ่ายให้ดูแบบเป็นนวลนะครับผม 3070 Ti นี่ความร้อนอุณหภูมิ clock ต่างๆกินไฟต่างๆตรงนี้นะ CPU R9 ครับ 5900X ครับผมอุณหภูมิความร้อนต่างๆกินไฟ RAM 32 GB ใช้ไป14 GB เสร็จ คลิปนี้กับการทดสอบ Final 16 นะครับ frame rate ตรงนี้ดูตรงนี้นะครับโอเค ปรับสุดในแบบของตัวเองเหมือนเดิมคลิปนี้จะเอาไว้อ้างอิงในการทดสอบในส่วนของ 5060 Ti ในอนาคตด้วยว่า จะเป็นอย่างไรจะแรงกว่ากันแค่ไหนยังไงนะ อ่ะก่อนเข้าเกมเนี่ยผมจะให้ดูก่อนผมใช้อะไรยังไงนะครับ ตอนนี้มีอะไรใหม่ไหม driver เช็คแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าเราอัดสดนะครับผมเช็คก่อน ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรมาใหม่หรือเปล่าเป็นปัจจุบันแล้วเนาะ โอเคเป็นปัจจุบันแล้วนะครับอ่ะ อีกทีนึงครับ CPU Z เนาะตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหม อ่ะ ใครไม่เห็นก็ดูได้แบบ 4K นะผมบันทึกจอเป็น 4K นะครับผมนี่ไม่ได้มีการ์ด capture นะรอบนี้ manual สดๆนะครับ เพราะว่าใช้เครื่องในห้องนะครับเขาเรียกว่าเครื่องสำรองในห้องในการถ่ายเพราะว่าผมมี Full HD ในห้องนี้นะครับผม นี่ตามนี้ของแท้และเส้น9 5900X นะครับผม12 core 24 thread เนาะเมนบอร์ดครับ B450M เออใช่ใช่ใช่นี่ Steel Legend นะแรม Aorus 32 GB bus 3200 นะครับ ตามนี้ จะได้รู้กันว่าชัวร์อ่ะ Final 16 เป็นยังไงมาลองปรับสุดกันนะครับดู MSI Afterburner ประกอบกันได้เพื่อนๆมาดูกัน ไม่ได้เอาจอยมาด้วย <laughs> มาครับ กราฟิกครับกำหนดเองครับ NVIDIA DLSS 3 ครับรองรับแค่นี้ แสดงผล dynamic ปรับสุดทุกอย่างครับสร้างเฟรมไม่เปิดไม่ได้นะครับอัตราเฟรมมันเต็มที่100 240 เฮิร์ตซ์เหรอตั้งไปเถอะไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อน อีกทีหนึ่งนะครับ การเบลอแบบภาพเคลื่อนไหว5นะครับภาพเรือนรางเปิดใช้งานเพิ่มพลัง NVIDIA Reflex อะไรต่างๆนะครับ สูงสุดแล้วทางด้าน ขวามือไปไม่ได้แล้วนะครับ Final 16 นะเพื่อนๆสุดหมดนะครับเปิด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 อ่ะ มีอะไรอีกตรงไหน มีไหม จอครับ นี่ โอเคผมใช้จอ Acer นะ24 นิ้วนะครับผม เห็นไหม165 เฮิร์ตซ์ตามนี้การ์ดจอตามนี้ ZOTAC Gaming RTX 3070 นะครับผม จะเป็นอย่างไรเจ้าตัวนี้นะครับไปดูกัน ต้องถือว่าเป็นเกม ยุค 2025 เลยก็ว่าได้โอ้ frame rate ดี นี่ ย่อ นี่คือคลายใน Full HD นะครับ เหมือนเดิมครับผม test เหมือนตอนเครื่องใหญ่นะ frame rate ทุกอย่างให้เห็นกันแล้วเนาะ ที่เดิมด้วยนะครับ โอ้การ์ดจอเย็นมากครับพัดลม3ตัว นะครับช่วยกันเป่าช่วยกันพัด clock 2,000 กว่าโอ้กินไฟกับ200กินไฟเยอะนิดนึงซีรีส์ 3,000 clock วิ่งอยู่ 2,025 เฮิร์ตซ์เอ้ยเมกะเฮิร์ตซ์
Will be with us.
การ์ดจอทำงานเกือบเต็มประสิทธิภาพเลยทีเดียว นะครับ มันเป็นการ์ดประมาณว่า Full HD ปรับได้ดีประมาณนี้นะครับผมเลย test เป็น Full HD ดีกว่า แล้วก็ 5060 Ti ที่จะมานะครับ16 กิกก็จะมาวัดกันเหมือนกันนะครับดูซิว่า จะแรงกว่ากันแค่ไหนเนาะมี multi frame gen อะไรต่างๆรอดู ไอ้ตัวนี้นะครับวิ่งที่นี่ได้100เศษ นี่ ปรับสุดหมดทุกอย่างนะครับแบบ Full HD ครับผม แรมใช้ไป15 กิกโดยประมาณครับ14เศษตีสัก15ไปเลย โอ้เกม Full HD กินแรมเยอะนะเนี่ยปรับสุดเอาเรื่องอยู่ผมสังเกตว่าเกมใหม่ๆกินแรมเยอะนะถ้าเป็นเล่นไป เอาเรื่องนะ เป็นไงครับเพื่อนๆ Final 16ผมเล่นจอ Full HD ตอนนี้ แล้วที่ผมเล่นประจำผมเล่นจอ 4K พอมาเล่น Full HD ไว้ผมไม่ได้เปิดนานนะ ภาพมันเป็นแบบฝ้ามากเลย Full HD จออย่างฝ้ามันแบบไม่คมอะ <laughs> ต่างกันนะเพื่อนๆ ต่างกันเยอะมากนะเวลามองภาพเนี่ยรู้ได้เลยว่าแบบมันดูแบบฝ้าๆจางๆเจือๆนิดนึง อ่ะประมาณนี้กันสำหรับ Final 16 นะครับ 3070 Ti ZOTAC Gaming นะครับ AMP Haro Holo อะไรสักอย่างชื่อมัน ได้ตามนี้เนาะ ไอ้หนุ่มไฟสวยตัวนี้
More refuge.
ก็ ยังเป็นการ์ดเก่าในยุค 2025 ซึ่งถ้าหาซื้อมือ 2 ได้ก็คุ้มมันประมาณ 8,000 หน่อยๆหน่อยๆนะครับ บางรุ่นนี่มี 7,000 กลางๆให้เห็นด้วยนะ ก็ดูกันแล้วกันแต่ส่วนใหญ่จะหมดประกันแล้วล่ะเพื่อนๆครับสำหรับซีรีส์ 3,000 ตอนเนี้ย ที่มีกันอยู่ที่ขายกันอยู่ส่วนใหญ่ก็หมดประกันประกันใจหรืออะไรก็ตามแล้วแต่ ก็ลองไปหาซื้อกันดู มันยังแรงอยู่ในยุคเกมตอนนี้นะครับสำหรับซีรีส์ 3,000 อย่าง 3070 ตัวเนี้ยคุ้มนะครับไปลองหาซื้อดูก็ซื้อกับพ่อค้าที่มั่นใจได้แล้วกันรุ่นไหนอย่างไหนยังไงก็ลองดู แต่ตัวนี้สวยดีไฟมันสวย นะครับเห็นไหม ไฟแบบวิ่งแบบเท่อะ โอเคตามนี้สำหรับการทดสอบ 3070 ZOTAC Gaming frame rate 100 กว่าเล่นได้สบาย Final เกมเนี้ยภาคเนี้ยโอเคเจอกันเกมหน้าครับ